ขณะนี้เรากำลังทำการขยายต้นม่อนไข่ อันนี้ขยายต่อจากอะไรนะเทคเขาเรียกเม็ดมันใช่ไหม
เออ
เม็ดมัน แล้วก็มีอีกนี่ หลายต้นอยู่สามต้น ก็เดินตามตูดกันไป
รองเท้ามาปลูก
ฮะ
ปลูกตามใจ
อันนี้เราก็เอามาปลูกที่สวนเนาะ สวนของพ่อ เอ่อ กล้วยเอามาปลูกประมาณหกต้น น่าจะมีชีวิตรอดอยู่ <laughs> สองต้น ที่เหลือโดนวัวสังหารไปหมดแล้ว ต้นสะเดาก็ไม่น่าจะรอดนะ ต้นสะเดาไม่น่าจะรอด เดี๋ยวก็ คือเราก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะ หลีกเลี่ยงไอ้ปลายของเสียมเนาะ อันนี้ก็กำลังจะเอาลงดินอีก นี่ อุ้ย เดี๋ยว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  อันนี้เป็นเม็ดที่ออกจาก ที่เป็นต้นที่ออกจากเม็ดเลยนะ นี่นี่เม็ดมัน นี่ต้นมันสวยไหม นี่ก็อีกนี่ นี่ เราขยายพันธุ์ผ่านเม็ดนะคะ เราไม่ได้ชำนะ เราไม่ได้ตอนด้วย ขอให้โต <laughs> ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าขอให้รอด ไหนเราไปดูกัน นี่ โอเคค่ะ บ๊ายบาย